อะไร ยังไง
พรุ่งนี้
สวัสดีครับกายอะไร
สวัสดีค่ะ
เขาว่าไงครับ สวัสดีค่ะเกส
สวัสดี
ไงคะ
วันนี้เรา
วันนี้เราจะถ่ายคลิปอะไรกันนี่
ค่ะความลับไปเซเว่นกัน
<laughs> ความลับไปเซเว่น เริ่มถ่ายคลิปอย่างนี้มันจะเป็นความลับได้ไงเราก็รู้กันทั้งประเทศนะซิ
เซเว่นกัน สามคนแบบไม่บอกใคร
<laughs> จะไปเซเว่นแบบไม่บอกใครแต่ตอนเนี้ยทุกคนเขารู้หมดแล้วแกจะซื้ออะไร
อยากซื้อไอติมกับขนมอ่ะ
แล้วกายอ่ะ กายจะซื้ออะไร
ปากกาแดง
กายจะซื้อปากกาแดงเหรอ
นี่ปากกาแดง
<laughs> อะไร ซื้ออะไรซื้ออะไรสรุป
ซื้อเจเล่
คลิปวันเนี้ยเจเล่เหรอเจเล่สีอะไร
เจเล่บิวตี้
สีอะไร
ม่วง
สีม่วงสีม่วงไม่อร่อย
ม่วงมะนาว องุ่นมะนาว
ไม่อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อย
หนูกินแล้วมันเหมาะกับหนูมากกว่า
นี่คลิปนี้จะมาเถียงกันหรือว่าอะไร
<laughs>
ปองเหน่งปิดประตู
เออ
ห้ามเข้ามา
<laughs> นี่เป็นคลิปอะไรกันเนี่ยไหนบอกสิ ฮะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปเซเว่นกัน
แต่ก็ไม่เป็นไรบายบายบาย
ตกลงเป็นความลับเหรอเนี่ย ฮะ
แต่นี้มันไม่เป็นความลับแล้วอ่ะ
ไม่ให้ใครรู้เลยใช่ไหม อะไรฮะเนี่ยฮะ เอาที่กันแดดมาติดหัวทำไมฮะ
มันมี
หนูอยาก
ฮะ
ตัวจุ๊บติดหัว
ไม่ให้เหม่งหนูดำไง
ตัวจุติดหัว
หนูไม่อยากให้เหม่งหนูดำไงหนูก็เลยต้องติดไว้ไง
<laughs> แล้วช่วยได้ไหม
ฉลาดมาก
ช่วยได้
ฮะ ช่วยได้
ช่วยไม่ได้หรอก
คลิปนี้นี่สาระไม่ค่อยมีอะมีแต่ความป่วนใช่ไหม
มีแต่ความลับปวดส
ฮะ
สปินเนอร์อยาก
อ้าว
หลุดเลย
เอาให้ติด
ตอนนี้เป็นไงฮะถึงยังฮะ
ถึง
ถึงแล้ว
ถึงเซเว่นแล้วค่ะ
เฮ้ยหนูมีไต
วันนี้จะซื้ออะไรกันนะตั้งใจกายจะกินเจเล่เหรอ
ตั้งใจจะมากินไอติม โอ๊ยเจ็บ
ไอติมอะไรดีอ่ะ
ไอติมอะไรก็
เดี๋ยวลงรถกันจอดรถกัน
ไอติมตามใจหนูไง
ถึงแล้วหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาตั้งกับปีสี่กระชาติ
จอย
กินอะไร
ชนะจอย
ฮะเอาเนี่ยเหรอ
ใครชนะจอยแมว
ไม่เอาอะเยอะแยะไปหมดอ่ะกินอะไรฮะ เอาโอริโอไหมโอริโอ
ไอจิม
2 ชิ้น10 บาท
ไอจิม
ไม่เอา
ไอจิม
โอ้ยนี่อะไรอะ
ไอศครีม
ไอติมเนสเล่โคนเอาไหม
ไม่ หนูเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
นี่มีเขียนอยู่
นี่ไง เอาอะไรฮะ30 บาทอ่ะป้าเอาคิดแคทมาแล้วกายเรื่องอีกแท่งหนึ่งเอาไมโล
เจอแล้ว
ไหนโอ้ยไม่เอาไม่อร่อยเลย ซื้ออะไรกันบ่อยๆไม่เห็นอร่อยเลย กินยาคูยังอร่อยกว่า
นี่ก็อยากรู้
อ่ะไปดูเจเจดิเจกินอะไร ไหนเจไปไหนล่ะ เจไปไหน อะไร roller coaster อันนี้อร่อยเหรอ
อร่อย
ชอบมาก กับไอติมอ่ะ
เกสกินคิดแคทไหม
ป๊าป๊าโทมัสอันเฟ
เพราะมันซื้อหนึ่งมันแถมอ่ะ หรือจะกินอะไร
จะกินอะไรก็กินไอติมตามใจหนูไง
นี่มีแบบแซนด์วิชด้วยไปลองไหม
ฮะ
แซนด์วิช ไม่เอา เอาอะไรอ่ะ เด็กๆเปิดไม่ออก เอาไหนล่ะจิ้มมาก่อน คอนเนตโต้เหรอ เกตกินคอนเนตโต้ อ่ะกายเอาอะไร กายเอาอะไร
รสนี้หนูชอบรสนี้
กายเอาอะไรลูกอายิบ
วันนี้เหรอ
เร็ว
ไมโลไหมไมโล
ไปผีเสื้อเหรอกินหมดไหมเนี่ยงั้นแบ่งกับป๊าป๊าแล้วกัน
กล่องแห้ง
ไปจ่ายตังค์
ป๊าป๊าก็ได้จะได้กิน
อะไรเรนโบว์ป๊อปเอานี้ดิลองดูดิ
ไหนอะ
มีเปล่า
ไม่มีไหนอะ
อันใหม่
เฮ้ยดอลลี่
มีป่ะ ไม่เห็นมีเลยเนาะ
ดอลลี่น่ะ
ยังไม่มาค่ะมีแต่ป้ายอ่ะกินป้ายไปก่อน
อ่ะยังกินป้ายไม่ได้
<laughs> ไปจ่ายตังค์ป่ะจ่ายตังค์
อ้าว ใช้อันนี้ไม่ได้
จ่ายเนี่ยต่อคิวนี่
อ้าวกรุณาใช้เครื่องอื่น
จ่ายไปจ่ายตังค์เนาะ เฮ้ยโยนงั้นได้ไงแต่ไอติมแตกหมด จ่ายตังค์ก่อน เอาแล้วค่ะ ยังไงคะ
อร่อยอร่อย
กินไอติมมัน เป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีสาระนะเลิกเรียนแวะเรียนไอติมแต่ก็มีความสุขดีอ้าวบ๊ายบายค่ะ ตกลงไม่มีใครรู้ใช่ไหม หรือรู้กันทั้งประเทศแล้ว
รู้กัน
<laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย